สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันเข่าถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยันยันกดเยอะๆนะคะ ไหลเดอะสตาร์ของเราไหลมาถึงตอนที่49แล้วนะคะอีกตอนเดียวก็จะถึง50ตอน ครึ่งร้อย วันนี้ชื่อตอนว่าไหลวอนอย่าด่าแม่กูไปฟังกันค่ะ
การแสดงออก ของพ่อพระเอกและแม่นางเอกที่ทำดีกับพ่อกับแม่เขา มันมีมาโดยตลอดไง ถึงแม้ว่าอาจจะเป็นการสร้างพงสร้างภาพก็ตามแต่มันคือการสร้างภาพ ให้คนเห็นว่าเฮ้ยเขาก็ยังทำดีกับพ่อกับแม่เขา ใครที่ไปต่อว่า ปู่พองย่าพาเนี่ยเป็นเรื่อง เห็นไหม
ฟังดูนะคะ ฟังดูชัดๆไอ้ไหลพยายามพูดยกยอ นิยมชมชื่นไอ้พวยกับอีเถิกว่าไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยกตัญญูกับพ่อกับแม่การแสดงออกกับพ่อกับแม่เนี่ยต่างกันกับสาวิตรี โดยที่มันพูดถึงพ่อแม่ที่มันพูดถึง ก็คือผ่องกับพาอย่าลืมว่าผ่องกับพาไม่ใช่แม่พ่อของอีเถิกเป็นแค่พ่อผัวแม่ผัว ไอ้พวยมันแสดงออกกับพ่อแม่มันอย่างนั้นมาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะตั้งแต่ต้น แต่อีเถิกเนี่ยการแสดงออกของมันกับพ่อแม่มัน ต่างกับที่มันแสดงออกกับพ่อผัวแม่ผัวนะ นี่มาชื่นชมว่าไอ้พวยกับอีเถิกเนี่ยใครแตะต้องผ่องพาไม่ได้เลยมันต้องจัดการอย่างแน่นอน อีเถิก เคยจัดการไอ้ไหลที่ว่าตาผ่องว่าเป็นอึ่งใส่สูท อีเถิกขึ้นไลฟ์ด่าเลย จัดการเลยปกป้องพ่อผัวเต็มที่แต่เวลาใครด่าพ่อตัวเองใครด่าตาชาญใครด่ายายสมควร อีเถิกไม่เคยจัดการเลยค่ะปล่อยเฉยพูดแต่ว่าป้าห้ามใครไม่ได้ เห็นไหมคะเวลามันพูดมันยกตัวอย่างก็ยังยกตัวอย่างให้เข้าเนื้ออีเถิกจนได้ มาอวยว่าอีเถิกนี่กตัญญูกตัญญูกับพ่อผัวแม่ผัวแต่ไม่เคยกตัญญูกับพ่อแม่ตัวเองถูกหวยเอาเงินไปให้พ่อผัวแม่ผัวกับแม่ตัวเองให้มันเผา นี่แหละคะกตัญญูกับพ่อแม่ จะยกตัวอย่างอะไรเนี่ยคิดให้ดีๆไอ้ไหล มึงนี่ไปฟังคำสั่งโง่ๆของฟักกิ้งก้อย พูดอะไรออกมาแล้วเข้าเนื้อหมดเลยอะ
ถึงแม้ว่ายังไม่ถึงปากของพ่อพระเอกและแม่นางเอกก็ตาม ยูทูบเบอร์ที่อยู่รอบนอกเขาถล่มแน่นอน มันเป็นอย่างนั้น การแสดงออกต่อพ่อต่อแม่ มันชัดเจนมากกว่า คนที่เป็น FC ของพ่อเพและแม่นางเอกมันเลยเหนียวแน่น วิถีชีวิตเขายังแบบยังรู้จักบุญคุณ พ่อกับแม่
คนที่รู้จักบุญคุณพ่อกับแม่มีแต่ไอ้พวยคนเดียวนะคะอีเถิกไม่นะ อีเถิกด่าแม่ตัวเองสถุน ว่าพ่อตัวเองเป็นคนขี้ขลาดคนที่รู้จักบุญคุณพ่อแม่เนี่ย มีแค่ไอ้พวยคนเดียวคนที่คุณกำลังชื่นชมชื่นชูอยู่นั้นไม่ใช่อีเถิกนะ อีเถิกเคยรู้จักบุญคุณอะไรพ่อแม่ ทุกคนก็เห็นอยู่ FC เขาก็เห็นอยู่ ยูทูบเบอร์ของมัน ด่าตาชาญยายสมควรอีเถิกเคยปรามอะไรไหมบอกแต่ว่าปรามไม่ได้ รู้จักบุญคุณพ่อแม่เหรอ ทำไมว่าแม่สถุน พ่อจะขอไปเยี่ยมหลานทำไมให้ FC โหวต FC ไม่ให้มาก็ไม่ให้พ่อมา นี่เขาเรียกรู้จักบุญคุณเหรอคะคุณกำลังพูดถึงไอ้พวยโดยภาพรวมและทำให้เห็นว่าอีเถิกนั้น ไม่เคยทดแทนบุญคุณพ่อแม่ตัวเองแต่ไปทดแทนบุญคุณพ่อผัวปกป้องพ่อผัวแม่ผัวดีมาก คุณกำลังชี้ให้เห็นตรงนี้ใช่ไหม
ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นยังไงก็ช่างนะ เวลาไปขึ้นศาลเวลาไปได้ไม่ได้เขาต้องไปขอพรพ่อแม่เขามันก็เป็นภาพความรู้สึกของคนที่เป็นลูก ของคนที่เฮ้ยเขาครอบครัวเขายังอบอุ่น
พยายามมาพูดเน้นอีกแล้วว่าครอบครัวของไอ้พวยอบอุ่นอย่าลืมว่า ครอบครัวของไอ้พวยมันอบอุ่นอย่างนี้มานานแล้วส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าพ่อแม่ไอ้พวย ไม่เหมือนตาชาญกับยายสมควรค่ะ พ่อกับแม่ไอ้พวยไม่เคยมาถกตูดด่ากัน ให้โลกได้รับรู้ไม่เคยได้มาขึ้นลงขึ้นไลฟ์คุยกับสาวจีบสาวแล้วยายพาจะต้องไปทำท่าหึงหวงอยู่หน้ากล้อง ให้ FC ได้เห็น อย่าลืมว่ายายพาไม่เคยออกมานินทาลูกคนไหน อย่าลืมว่าตาผ่อง ไม่เคยทำอะไรให้เสื่อมเสียด้วย ต่างกันกับพ่อแม่ของอีเถิก อีเถิกถึงไม่เคยมากราบอะไรพ่อแม่ แต่ไปกราบทางฝั่งพ่อผัวแม่ผัวแทนเพราะว่าพ่อผัวแม่ผัวเป็นพ่อแม่ที่ดีกว่าพ่อแม่ของตัวเองนั่นเอง ไอ้พวยมารักพ่อแม่ของมัน อีเถิกก็ต้องไปพลอยรักด้วยเพราะว่า รักลูกชายเขา แต่สมพรไม่รักพ่อแม่ตัวเอง ไอ้พวยมันก็เลยไม่เคยรักพ่อตาแม่ยายเดี๋ยวก็เอาไปนั่งด่าโคตรเง่าสักกลาดจิกถึงคนนั้นคนนี้จิกถึงยายสมควรจิกถึงตาชาญสารพัดที่มันจะด่าได้โดยที่อีเถิกนั่งฟังเฉยๆนี่แหละค่ะเป็นเพราะว่าพ่อแม่ของสองครอบครัวมันต่างกัน ไอ้พวยมันถึงเคารพพ่อแม่มันเพราะพ่อแม่มันไม่เคยทำอะไรอย่างพ่อแม่อีเถิกที่ทำและให้คนเห็นให้ FC เห็นและให้ลูกเองก็เสื่อมศรัทธา เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ก็ออกมานั่งรอยหน้ารอยตานินทาลูกๆให้คนอื่นฟัง นี่แหละค่ะพ่อแม่ต่างกัน ครอบครัวไอ้พวยก็เลยมีความสุขมีความอบอุ่นเพราะมีพ่อแม่ที่ดีในขณะที่ครอบครัวหลาโพไม่มีความสุขไม่มีความอบอุ่น ยาย อีเถิกเนี่ยไม่มีความสุขในครอบครัวหลาโพแต่มีความสุขในครอบครัววิภาเพราะว่า พ่อแม่ของวิภากับพ่อแม่ของหลาโพต่างกันมากค่ะ
แต่มันต่างนะ มันต่างจากผู้สูญเสียนะ มันต่างจากผู้สูญเสียแบบคนละเรื่อง แทนที่ น้าแต่เนี่ย มีปัญหากับอีสูญเสีย มีปัญหากับอียานมึงก็ด่ากูสิวะ เออ ถูกต้องไหมล่ะ มีปัญหากับใครก็เคลียร์กับคนนั้น อียานมึงมีปัญหากับกูมึงก็ด่ากูสิมึงก็บูลลี่กูไปดิเออมึงมีปัญญาไปบูลลี่มึงบูลลี่ไปเลย แต่ไม่ใช่อย่างนั้นไง สิ่งที่เขาทำคือ กูไม่บูลลี่มึงหรือบูลลี่อยู่แล้วแต่สิ่งสำคัญคือกูไปเล่นเลยกูไปเล่นนู่นเล่นตาเล่นยายนู่น แล้วคนที่ปล่อยให้มันเป็นเรื่องแบบนี้คืออะไรนู่นใครเป็นคนไฟเขียวเอาเลยเอาเลย
อีเถิกเองมันก็เคยปล่อยให้ YouTube ของมันด่าตาด่ายายนะคะ อย่าลืม อันนั้นด่าโดยตรงเลยนะ ส่วนดิฉันเนี่ยต้องเรียกว่าวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ เพราะว่าคุณเอาพ่อแม่คุณออกมาเอง ดังนั้นคนอื่นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์การกระทำของพ่อแม่คุณที่คุณเอาออกมาให้เห็น เป็นข่าวด้วยซ้ำไปตอนที่คุณเอาพ่อแม่มาสัมภาษณ์เรื่องเงิน 20,000 อะไรนั่นน่ะ คุณต่างหากที่เป็นคนทำให้พ่อแม่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ บางทีก็ถูกด่า ทุกเรื่องล้วนมาจากตัวคุณทั้งนั้นเพราะว่าเป็นการไปจ่อไมค์เดี๋ยวเดี๋ยวก็ไปจ่อไมค์ให้ยายสมควร ด่าอีเถิกว่าอีเถิกเลี้ยงมาไม่กตัญญูอย่างนู้นอย่างนี้ ไอ้ขาหมูมันก็เอาไปด่าตอบอีกเห็นไหมคะคุณทำอย่างนี้มาตลอดไม่ว่าคุณจะอยู่ฝั่งไหนคุณทำอย่างนี้มาโดยตลอดค่ะ นอกไปจากนั้นคุณยังบอกว่า ดิฉันมีปัญหากับคุณทำไมไม่ประจานไม่บูลลี่ไม่ด่ากับคุณ ไปด่ายายสมควรทำไม ดิฉันเอาตรงนี้ให้ดูค่ะแล้วคุณจะเข้าใจ ตอนนั้นดิฉันมีปัญหากับคุณเรื่องการเตือนการติงคุณในการพูดเรื่องคดีเรื่องข้อเท็จจริงคุณมีปัญหากับฉัน ทำไมคุณต้องให้ยายสมควรมาเสือกฝากบอก ยายสมควรเอาสิทธิ์อะไรมานั่งฝากบอกดิฉันได้ถ้ายายสมควรพูดถึงดิฉันได้ดิฉันก็พูดถึงยายสมควรได้มาฝากบอกกูทำไมล่ะยายสมควร มึงมาฝากบอกกูดังนั้นกูก็ตอบโต้มึงได้จริงไหมคะ เอาพูดกันแบบรุ่นๆแบบสกอยสกอยเนี่ย ยายสมควรฝากบอกดิฉันก่อนนะคะ ตอนนั้นดิฉันปกป้องยายสมควรอยู่ด้วยซ้ำดิฉันตำหนิคุณที่เอายายสมควรมาอ้างเรื่องยายสมควรไปถามหลานว่ารู้ไหมว่าน้องชมพู่ตายยังไงเป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น แล้วหลานก็เลยเล่าให้ฟังจนได้รู้ว่าไอ้พวยพ่อของหลานนี่แหละเป็นฆาตกรแน่ๆแล้วยายสมควรก็เลยไปเล่าให้ทุกคนฟังทุกคนในครอบครัวรู้กันตั้งแต่ต้น ว่าไอ้พวยนี่เป็นฆาตกรเพราะว่าลูกมันเป็นคนพูดเองคุณจำพวกเรื่องพวกนี้ได้ไหม พอดิฉันเตือนว่าถ้าคุณพูดอย่างนี้คนจะมองยายสมควรอย่างไรล่ะรู้ว่าลูกเขยเป็นฆาตกรยังไปคุกคีตีโมงยังไปอะไรดีอยู่ทำไม รู้อยู่เต็มอกแล้วไปทำได้ยังไงซึ่งดิฉันบอกว่าดิฉันมั่นใจว่าคุณยายไม่รู้หรอกแต่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลูกชายคุณยายกุขึ้นมาเอาคุณยายมาอ้างเหมือนทุกๆครั้ง อย่าอ้างเลยคนที่เสียหายจะเป็นคุณยายดิฉันด่ายายสมควรตรงไหนคะที่พูดถึงตรงเนี้ย ทุกคนคงจำได้ดี แต่ไอ้ไหลไปบอกแม่ว่าอียานด่าแม่อียานด่าแม่ยายสมควรก็หูเบาลูกชายพูดอะไรเชื่อหมด ฝากถึงป้าบุหลันจะมาฝากถึงกูทำไมถ้ามึงฝากถึงกูได้ กูก็พูดถึงมึงได้ เอาแบบตรงๆกันอย่างนี้ดีไหมคะ คุณกี่ครั้งแล้วมีปัญหาอะไรกับใครต้องไปให้แม่ฝากถึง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 เพราะยายสมควรออกมาฝากถึงคนนั้นคนนี้ไงถึงได้โดนเขาด่า ลูกชายบอกให้ฝากถึงใครยายสมควรก็พูดตามนั้นหมด ไม่ได้ไปดูข้อเท็จจริง แล้วคุณก็ไปเป่าหูคนในครอบครัวว่าดิฉันด่าอย่างงู้นด่าอย่างนี้เพราะคุณคำว่าวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดถึงคือด่า เพราะตัวคุณเองคุณพูดภาษาคนไม่ค่อยเป็น พูดเป็นแต่ภาษาหมา ใช้แต่คำด่าความหยาบคาย กับมีเมียคุณเองที่เลิกกันไปคุณด่าเขายังไงบ้างพอไม่ถูกใจก็ด่าเขาหยาบๆคลายๆเสียหายหายพอกลุ่มเบียร์เข้าไปหน่อยมีอะไรไม่พอใจก็ด่าเขาก่อน จากนั้นก็ผมรักคุณคนเดียวนะ ผมมีคุณคนเดียวนะ เป็นอย่างนี้อยู่ทุกครั้ง จริงหรือเปล่า อันนี้ก้อยเล่าให้ฟัง ว่าข้อเสียของคุณคืออย่างนี้อยู่กับผู้หญิงคนไหน ถ้าไม่พอใจก็ ด่าหยาบๆคายๆกับครูก็โดนแบบนี้เหมือนกัน เสร็จแล้วก็ค่อยไปอ้อนเขารักคุณคนเดียว นี่แหละค่ะคือ ความที่คุณเอาแม่เอาพ่อ ออกมาปู้ยี่ปู้ยำในโลกเสมือน คนก็เลยไม่นับถือพ่อแม่คุณ ในขณะที่ ไอ้พวยมันปกป้องพ่อแม่มันมันไม่เอาเข้ามายุ่งมันไม่อะไรอย่างเด็ดขาด แล้วยายพาก็เป็นคนขยันขันแข็งนะคะ ถักนู่นสานนี่หารายได้ขยันขันแข็งทำสวนทำผักในขณะที่แม่คุณขยันนินทาลูกตัวเอง แทนที่จะคิดว่าลูกเขาทำของอันนี้มีร้านเปิดร้านขายของฉันทำเอาของมาฝากขาย แบบที่ไอ้พวยมันทำให้พ่อแม่มัน อีเถิกไปรับตะกร้าสานจากยายพามาขายให้ ขายดิบขายดียายพาก็ได้เงิน แต่ถามว่าแม่ตัวเองมันเคยมาสนใจยายดีดูแลไหมไม่ เพราะว่ามันต่างกันค่ะพ่อแม่ของสองครอบครัว วิภากลาโพมันต่างกัน ผ่องกับพาต้องบอกว่าสองคนเนี้ย เขา วางตัวดี เขาวางตัวดีในเรื่องคดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผ่องกับพาเขามีลูกอยู่ฝ่ายจำเลยอย่างเดียว แต่ตาชาญยายสมควรมีลูกอยู่เป็นทั้งจำเลยเป็นทั้งโจทก์ เพราะฉะนั้นการที่จะไปเข้าใกล้อะไรใครมันก็จะลำบากนิดนึง เดี๋ยวอีกคนก็จะมาโวยวายเดี๋ยวอีกเถิกก็จะบอกว่าเกิดจากลูกกระบอก เพราะฉะนั้น การที่ สาวิตรีไม่ต้องไปไหว้ไม่ต้องไปกราบ ขอพรอะไรยังไงอย่าลืมว่าไอ้พวนเป็นจำเลยนะคะมันต้องไปขอพรเยอะๆให้มันพ้นผิดแต่สาวิตรีเป็นโจทก์ไม่ต้องไปขอพรใครค่ะ ถ้าจะขอพรขอพรอัยการกับทนายดีกว่าให้ทำเต็มที่ ให้ลูกสาวฉันได้รับความยุติธรรม มันต่างกันเวลาคุณเอามาเปรียบเทียบเนี่ยใช้ความคิดใช้ตรรกะของตัวเองมานั่งเล่าแล้วมันขี้เถ้อไม่เข้าท่า ดิฉันตอบแล้วนะคะ ว่าทำไมดิฉันถึงพาดพิงยายสมควรได้ตลอดเวลา 1. สิ่งที่ยายสมควรทำอยู่ในที่สาธารณะ ในเมื่อออกมาช่วยลูกทำมาหากินหาแดกใน YouTube ก็ต้องยอมรับการวิพากษ์วิจารณ์ 2. ยายสมควรเริ่มก่อนค่ะ พาดพิงฉันก่อน เพราะฉะนั้นถ้าโดนก็รับให้ได้ ทนให้ได้ก็แล้วกัน